พร้อมเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆน้องๆที่อยู่ใน Techno Mart 2016 นะคะ ทุกๆคนเลยนะคะ ก็วันนี้ได้เป็นเกียรติมากๆ แล้วก็เดี๋ยวนอกจากจะมาพูดคุยถึงเรื่องงาน เรื่องธุรกิจ เรื่องอะไรที่เกี่ยวกับงาน เดี๋ยววันนี้จะมีเพลงมาฝากด้วยนะคะ ปรบมือเลยค่ะ น่ารักมากค่ะ เพลงช้าๆมีค่ะหน้ามาฉันมีแสงเลเซอร์ด้วยนะคะ ต้องรอก่อนนะคะ
ก่อนเคยเหงา เคยรู้สึกเหว่ว้า เคยมองหาความรักนั้นมันอยู่ที่ใด โลกใบใหญ่เหลือเกิน มีผู้คนอยู่มากมาย แต่หัวใจมันกลับเหงาขึ้นทุกที แต่เมื่อฉัน ได้พบกับเธอ สิ่งที่เธอให้ฉันไม่รู้มันคืออะไร โลกใบใหญ่ใบ เดิมกลับไม่เคยต้องเหงาใจ แค่ฉันนั้นยังมีเธออยู่ตรงนี้ เธอเป็นมากกว่ารัก เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต ฉันใช้เวลาทั้งชีวิต เพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานแต่สุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ
แน่นอนก็มี
หากว่าเธอ นั้น คือความรัก
ก็บอกให้กูซูมมาดูตัวนี้ด้วย
ก็เป็นรักที่ดีจนไม่มีคำบรรยาย ฉันโชคดีเหลือเกิน ที่เธอเดินข้างกาย ชีวิตนั้นได้เติมเต็มสิ่งที่ขาดหายเธอเป็นมากกว่ารัก เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต ฉันใช้เวลาทั้งชีวิต เพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม ห วใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ เธอเป็นมากกว่ารัก เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต ฉันใช้เวลาทั้งชีวิต เพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนาน และสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ จากนี้ทุกลมหายใจ ฉันคือเธอ
ขอบคุณค่ะ สวยๆ สร้างภาพมากเลยนะคะ ก็วันนี้เอามาฝาก2เพลงความดังมากนะคะ ก็เดี๋ยวเอาอีกเพลงหนึ่งเป็นเพลงแบบว่าสนุกสนุกกันบ้างแล้วกันนะคะ เพราะว่าบรรย